จัดรถหลักหมื่นมาให้บ้างนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ อยากมีรถใช้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วด้วยนะ กันแดดกันฝนได้เลยนะครับ 49,000 บาท Honda City Type Z ปี 2000 นะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมเลยนะครับบรอนซ์ทองเดิมๆ นี่บอดี้สวยรถไม่เคยติดแก๊สนะ เส้นสายสวยงามเลยนะครับ นี่มีล้อแม็กเดิม Honda นะครับ ยาง Bridgestone นะ รอบๆคันก็ประมาณนี้นะครับตีว่าสีสัก 80% นะ แต่รถพร้อมใช้งานนะครับ รถ service มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ ใช้ได้เลยนะ แอร์เย็นมาดูภายในบ้าง ภายในก็เป็นเบาะหุ้มหนังมานะครับ นี่เบาะหุ้มหนังมา วิทยุอะไรใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะ ดูเดิมๆสวยนะครับ แต่ไปดูด้านหลังบ้าง นี่ด้านหลัง เบาะเดิมมันเป็นเบาะผ้านะครับนี่เป็นชุดคลุมหนังนะครับ เดิมๆนะ ราคานี้นะครับ คุ้มๆ ราคามอไซค์เลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ นี่ภาษีเราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ปี 69 แล้วนะครับ นี่ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ พวกซีลต่างๆ เราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะคันนี้นะครับ ไม่เยิ้มนะ นี่หัวโช้คสติกเกอร์อะไรครับ ถึงรถปีเก่านะครับ สวยนะครับบอดี้สวยเลยนะ 49,000 บาท 49,000 บาท รถนี้ถ้าจะให้ส่งมีค่าส่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ หรือว่าอยาก turn รถอยากขายรถนะ ทักหาผมอานิสรถซิ่งนะครับ 082-226-4664 นะครับ คันนี้ 49,000 บาท ราคามอไซค์แบ่งปันนะครับ ใครหารถใช้งานช่วงนี้หน้าฝนนะเนี่ยครับ คุ้มๆเลยครับ